ที่สองวันนี้เราจะมาเรียนวิชาทัศนศิลป์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามเรื่องเทคนิคในการวาดภาพเพื่อสื่อความหมายค่ะ ไปเรียนกันเลยค่ะเด็กๆ
เทคนิคในการวาดภาพเพื่อสื่อความหมายประกอบไปด้วย หนึ่ง วาดเส้น สอง สีน้ำ สาม สีฝุ่น สี่ สีน้ำมัน ห้า สีอะคริลิก หก สีชอล์ก และ เจ็ด การปะติด หัวข้อแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือ วาดเส้น วาดเส้น เป็นวิธีถ่ายทอดการแสดงออกเบื้องต้นของผู้สร้างสรรค์ โดยการสร้างรูปจากสิ่งที่เห็นภายนอก จะเป็นรูปคน สัตว์ สิ่งของ ทิวทัศน์ หรือสิ่งที่คิดฝันจินตนาการขึ้น และสามารถใช้วิธีการที่เป็นเทคนิคพื้นฐานเบื้องต้น ด้วยหิน ถ่าน ไม้ หรือนิ้วมือ ขีดวาด รวมไปถึงการใช้ทักษะฝีมือและวัสดุอื่นๆทางศิลปะ เช่น ดินสอ แท่งถ่าน ปากกา หมึก มาทำให้เกิดภาพขึ้น ในการสร้างงานวาดเส้นเบื้องต้น ผู้สร้างสรรค์จะได้ฝึกการมองเห็น การสังเกต และการสร้างภาพเพื่อแสดงข้อมูล อารมณ์ ความรู้สึก และความคิดให้ปรากฏ ดังนั้น ผู้วาดเส้นจะฝึกฝนเก็บข้อมูล บันทึกข้อเท็จจริง และศึกษาสิ่งที่เห็นจากธรรมชาติรอบๆตัว เพื่อให้เกิดผลในความรู้ ความเข้าใจ ในความประสาน ขัดแย้ง กลมกลืน ความเป็นจริง และการแปลข้อมูลมาสู่อารมณ์ความรู้สึกของตนเอง เมื่อเก็บเกี่ยวสิ่งที่เห็นจากธรรมชาติ และข้อมูลต่างๆ ผู้สร้างสรรค์ย่อมมีประสบการณ์ที่จะพัฒนาความคิดที่เกิดขึ้นจากข้อมูลและธรรมชาติ หรือเกิดแนวคิดที่จะพัฒนางานวาดเส้นไปสู่จินตนาการส่วนตัวต่อไป จนสามารถสะท้อนอารมณ์ และแสดงออกในรูปผลงานศิลปะที่สมบูรณ์ในที่สุด ตัวอย่างวัสดุอุปกรณ์ในการวาดเส้น ดินสอ เป็นอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายและสะดวกมากที่สุด ดินสอที่ใช้ในการเขียนภาพจะมีเครื่องหมายตัวอักษร H และตัว B คือสัญลักษณ์แสดงความเข้มและความแข็งของไส้ดินสอ ดินสอที่เป็นความเข้มน้อย จะใช้ในการร่างภาพ ส่วนดินสอที่มีความเข้มมาก จะใช้ในการแรเงา สีไม้ มีลักษณะคล้ายแท่งดินสอ โดยการนำผงสีละเอียด ผสมกับขี้ผึ้งหรือไขสัตว์ มาอัดเป็นแท่ง ปัจจุบันมีการพัฒนาให้สามารถละลายน้ำได้ โดยการใช้พู่กัน จุ่มน้ำระบายต่อ คล้ายกับภาพสีน้ำ สีเทียน เป็นสีฝุ่นละเอียด มีลักษณะทึบแสง สามารถเขียนทับกันได้ สีเทียนที่ใช้ผสมเป็นน้ำมัน จะสามารถขูดสีออกได้และกันน้ำ ปากกาไม้ไผ่และหมึก เป็นลักษณะปากกาโบราณ ทำจากไม้ไผ่ โดยการเหลาให้มีปลายแหลม แล้วนำไปจุ่มหมึกให้หมึกซึมเข้าไปในเนื้อไม้ แล้วนำมาเขียนหรือร่างเป็นภาพต่างๆ ถ่านเกรยอง มีหลายขนาดแตกต่างกัน ตั้งแต่อ่อนจนถึงเข้ม ลักษณะเป็นแท่งสี่เหลี่ยม มีเนื้อละเอียด มีน้ำหนักเบา ทำจากต้นองุ่น เผาตามกรรมวิธีของผู้ผลิต และหัวข้อต่อมา
ต่อไปให้นักเรียนร่วมกันแสดงความคิดเห็นว่าสามารถนำอะไรมาวาดเป็นเส้นหรือเป็นภาพได้บ้าง โดยเขียนเป็นแผนภาพความคิดนะคะ